ห้า แอปพลิเคชันฟิตเนสที่ดาวน์โหลดฟรี รออะไรกันอยู่ล่ะคะ ไปดูเลย วันนี้นะคะสิ่งที่อิ่มนำมาฝากบอกเลยว่ามีประโยชน์มาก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 เพราะมันคือแอปพลิเคชันสำหรับการออกกำลังกาย ซึ่งอิ่มคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเป็นนะคะ อย่างเช่นเวลาจะออกกำลังกาย ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นท่าไหนดี ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดี อยากได้ต้นแขน อยากได้หน้าท้อง อยากได้ต้นขานะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไง ต้องเล่นท่าไหน วันนี้อิ่มมีตัวช่วยมาให้แล้วค่ะเพราะแอปพลิเคชันที่อิ่มเอามาฝากในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าดาวน์โหลดฟรี รอช้ากันอยู่ทำไม ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีแอปอะไรบ้าง เริ่มกันด้วยแอปพลิเคชันแรกเลยดีกว่าค่ะ แอปพลิเคชันแรกนะคะ มีชื่อว่า My Fitness Pal นะคะ ซึ่งพัฒนาโดย Under Armour เป็นแบรนด์เสื้อผ้าและรองเท้าในการออกกำลังกายที่สายสปอร์ตเนี่ยจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ แอปพลิเคชันจะให้เราเลือกเป้าหมายในการออกกำลังกายของเรา สาม ตัวเลือก ได้แก่การลดน้ำหนัก การรักษาน้ำหนัก รวมไปถึงการเพิ่มน้ำหนักค่ะ จากนั้นจะมี plan การกินอาหารในแต่ละวันเพื่อคำนวณแคลอรี่ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีตารางการออกกำลังกายที่เราจะต้องทำให้ได้เพื่อบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้ด้วยค่ะ ถือเป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้เรามีวินัยและรู้ว่าต้องออกกำลังกายยังไงให้ไปถึงเป้าหมายค่ะ และเขายังมีคลิปวิดีโอออกกำลังกายมาให้เราดูด้วยนะคะ ตั้งแต่ไปออกกำลังกายที่ยิม รวมไปถึงออกกำลังกายที่บ้านเขาก็มีคลิปมาให้เราทำตามได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีพวกเมนูอาหารด้วยว่าเมนูไหนจะต้องทำยังไง เรียกได้ว่ามีบอกครบ ต่อมานะคะเป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า Keep Trainer ค่ะ ซึ่ง Keep Trainer นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยวางแผนในการออกกำลังกายของเราได้เป็นอย่างดี แถมยังมีคลิปสอนท่าออกกำลังกายด้วย เรียกได้ว่าสะดวกมาก โดยในเริ่มแรกนะคะ เราจะต้องเลือกเป้าหมายในการออกกำลังกายของเรา ซึ่งมี สาม ตัวเลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลดน้ำหนัก เพิ่มกล้ามเนื้อ หรือเพื่อให้ร่างกาย active เมื่อเลือกเป้าหมายของเราแล้ว จากนั้นก็จะมี plan ต่างๆ ให้เราเลือกทำค่ะ ซึ่งจะมีบอกระยะเวลาว่าเราจะต้องทำตามกี่วัน ก็จะมีท่าออกกำลังกายมาให้เราทำตามค่ะ เราสามารถกำหนดได้เลยล่ะค่ะว่าวันนี้เราอยากเล่นส่วนไหน เพราะในแอปก็จะมีบอกหมดเลยว่าส่วนไหนต้องเล่นยังไง ข้อดีของแอปพลิเคชันนี้เลยนะคะ ก็คือเราไม่ต้องเสียเงินในการจ้างเทรนเนอร์หรือเสียเงินเข้าฟิตเนสเลยค่ะ ขอแค่มีวินัยและมีใจที่รักในการออกกำลังกายเท่านั้นเองค่ะแอปพลิเคชันต่อไปนะคะคือแอปพลิเคชัน F and B แอปพลิเคชันนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่เน้นให้เราออกกำลังกายตามแต่ละส่วนที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นแขน หน้าท้อง ต้นขา หัวไหล่หลังทุกส่วนได้หมดเลย เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายเฉพาะส่วน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องเล่นท่าไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นยังไงนะคะ นอกจากนั้นยังมี plan ต่างๆ ให้เราเลือกทำไม่ว่าจะเป็นการ burn ไขมันหรือการสร้างกล้ามเนื้อ นอกจากนี้นะคะยังมีตารางอาหารที่ควรรับประทานในแต่ละวันแนะนำด้วยแอปพลิเคชันต่อมาแอปพลิเคชัน Workout นะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็จะมีท่าออกกำลังกายให้กับเรา เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะออกกำลังกายส่วนไหน ไม่ว่าจะเป็นการ cardio ต้นแขน ต้นขา หน้าท้อง รวมไปถึงก้น เมื่อเราเลือกแล้วนะคะ ก็จะมีท่าพร้อมกับเทรนเนอร์มาให้เรา เราสามารถออกกำลังกายตามได้ แอปพลิเคชันสุดท้ายนั่นก็คือแอปพลิเคชัน Daily Yoga นะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเล่นโยคะ และอิ่มก็มองว่าสาวๆ น่าจะชอบกันไม่น้อยสำหรับแอปพลิเคชันนี้ โดยจะมีให้เราเลือกตั้งแต่โยคะขั้นเริ่มต้น รวมไปถึงโยคะกระตุ้นระบบการเผาผลาญสำหรับลดน้ำหนัก และรวมไปถึงโยคะยืดหยุ่นกล้ามเนื้อเพื่อลดการคลายเครียดค่ะ ถ้าเราอยากเน้นโยคะแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยใน Daily Yoga ค่ะ ถือเป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะสำหรับคนที่อยากฝึกโยคะ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นท่าไหนและออกกำลังกายยังไงนะคะ และแอปพลิเคชันนี้ไม่ได้เหมาะสำหรับสาวๆวัยรุ่นวัยทำงานอย่างเดียวนะคะ ผู้ใหญ่ที่มีอายุมากหน่อยเนี่ยก็ยิ่งเหมาะสมเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะการออกกำลังกายจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงและไม่โรยราไปตามอายุนะคะ และถ้าหากใครมีพี่ป้าน้าอาที่เขาไม่รู้เนี่ยไปนำโทรศัพท์เขามาดาวน์โหลดไว้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่สายสปอร์ตต้องมีติดมือถือไว้เลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ห้า แอปพลิเคชันสำหรับการออกกำลังกายที่อิ่มนำมาฝากในวันนี้สำหรับใครที่ช่วงนี้อยู่บ้านก็ต้องลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ เพราะตอนนี้อิ่มได้นำตัวช่วยมาให้ทุกคนแล้ว อย่าลืมนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ บอกต่อเพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้อิ่มขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย